สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้นะครับ หลังจากนักกีฬาหลักของเราแล้วครับจะมีนักกีฬาอีกคนหนึ่งที่เป็นนักกีฬาดาวรุ่งผมบอกว่าเขาเนี่ยมีผลการแข่งที่ดีและดีขึ้นเรื่อยๆ น้อง Kawee เป็นนักกีฬาหน้าใหม่สำหรับวงการนะครับ แล้วก็สำหรับสนามยิงปืนมหาสารคามด้วย ทีนี้เนี่ยผมอยากจะให้น้อง Kawee แนะนำตัวเอง นอกจากแนะนำตัวเองแล้วเนี่ยอยากจะให้แนะนำประเภทในการแข่งขันที่ผ่านมาที่ประทับใจให้เพื่อนๆที่กำลังรับชมได้ฟังด้วยครับ
ครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ผมวัชรพงษ์ผางมานะครับ เรียกกันว่า Kawee นะครับ ครับ division ที่ผมลงแข่งนะครับก็คือเป็น Production Division นะครับก็ใช้ปืน ซี แซด Shadow ทู Orange นะครับ ในการแข่งนะครับ ที่เคยใช้ตัวนี้แข่งล่าสุดก็คือที่อุบลนะครับ เป็น ไอ พี Mini นะครับ ก็ได้ที่หนึ่งของมือใหม่มาครับผม ครับ
ครับผม ทีนี้เนี่ยผมอยากจะทราบว่าน้อง Kawee มีเป้าหมายในการเป็นนักกีฬา เป้าหมายสูงสุดที่คิดเอาไว้ในใจเนี่ยคืออะไรครับ
เป้าหมายสูงสุดจริงๆ ทุกคนก็ต้องหวังว่าทุกคนก็ต้องติดทีมชาตินะครับ ก็คือที่หวัง
คือเป้าหมายคือต้องการจะติดทีมชาติ
ครับเป้าหมายสูงสุดคือต้องต้องคือทีมชาติแหละครับแต่ว่าได้เท่าไหร่ก็คืออยู่ที่โอกาสที่จะพาไปครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ ทีนี้เรามาสร้างเป้าหมายในชีวิตของการเป็นนักกีฬาแล้วเนาะทีนี้ปืนกระบอกที่วางอยู่ข้างหน้าเนี่ย เป็นปืนที่ชอบกระบอกหนึ่งเนาะที่รู้สึกประทับใจ
ครับ
ช่วยแนะนำปืนกระบอกนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังฟัง มันดียังไงทำไมเราถึงชอบ
ครับผม ก็ตัวนี้ครับเป็นเดิมๆและเป็น Shadow ทู Orange นะครับ มีความน้ำหนัก balance ที่เยอะกว่าปืนทั่วไปนะครับ อย่างอื่นก็เดิมๆหมดครับ ครับผม ประมาณนี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ทีนี้มาดูลีลาการยิง ว่าเขาจะยิงได้เด็ดขาดขนาดไหน มารอชมกันครับ Are you ready?
Ready.
ห้า up ตามที่ผมบอกนะ ใช้ตาล็อกเป้า จัดศูนย์ตามสายตาที่เล็ง ความเร็วไม่ต้องเร็วมาก ไม่แต่อย่าควรควรอย่าเกินสามวิ ยิงให้ปานีต Are you ready?
Ready.
Set up. Are you ready?
Ready.
สี up เอาเคลียร์
เอาเลย ไม่มีอะไรครับ โอ้ยโอเคแค่ละ
Shooter load and make ready. Are you ready?
Ready.
Stand by. If you finish, unload. Show clear. If clear, hammer down holster. Range clear เวลา หนึ่งสองหกแปด Shooter load and make ready. Are you ready?
Ready.
Stand by. If you finish, unload. Show clear. If clear, hammer down. Holster. Range clear เวลา หนึ่งศูนย์เก้าสาม Shooter load and make ready. Are you ready?
Ready.
Stand by. If clear, hammer down. Holster. Range clear เวลา เก้าสองห้า